โอเคครับทุกคน สรุปแล้วเส้นทางอันยาวไกลของเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่บน ภูเขาที่สูงมากๆที่เขาค้อนะครับ ที่ไร่พิมมะเสนนะครับ นี่ไง ไม่เข้าใจเพื่อนจริงๆเลยจะมากินอะไรกัน กินอะไรกันไกลนะกินอยู่บ้านได้ไหม ไปถ้างั้นไปช่วยกันกางเต็นท์ก่อนดีกว่าครับ ทุกคนเรามาถูกใช่ไหม ทำไมยิ่งมาแล้วมันยิ่งแบบ กันดารกันดารอะไรอย่างเงี้ย มายังไงก็มาแล้วเอาให้สุดไปเลยเนาะ เอาให้มันสุดไปเลยอ่ะโอเคครับทุกคน สรุปแล้วเส้นทางอันยาวไกลของเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่บน ภูเขาที่สูงมากๆที่เขาค้อนะครับ ที่ไร่พิมมะเสนนะครับ นี่ไง ไม่เข้าใจเพื่อนจริงๆเลยจะมากินอะไรกัน กินอะไรกันไกลนะกินอยู่บ้านได้ไหม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ข้างล่างนะครับ คือภูเขามันแบบหลายลูกซับซ้อนกันมาก แล้วกว่าจะมาถึงนะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าจะมาอะไรกันแบบนี้ด้วย ก็โอเคอยู่นะ เราจะไปกางเต็นท์นะครับแต่เราจะไปกางเต็นท์แล้วก็ ดูว่าคืนนี้ต้องมีอะไรกินบ้างนะครับ โอเค ไปถ้างั้นไปช่วยกันกางเต็นท์ก่อนดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันกางเต็นท์ก่อนนะครับ บรรยากาศข้างล่างเนี่ย ดูดีมากๆเลยนะครับ มี เป็นเหมือนกับ แสงไฟนะครับ ในหมู่บ้านข้างล่างนะครับ ก็ สวยมากๆเลยนะครับ ผมว่าคืนนี้น่าจะสวยมากๆครับ เพราะว่าเป็น ข้างแรมนะครับ ดาวน่าจะเต็มฟ้าเยอะอยู่นะ ทุกคนครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วนะ เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ เราลากันด้วยดอกไม้สวยๆที่เขาค้อนะครับ วันหน้านะครับที่เราจะเจอกันจะเป็นที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามอาเฉินด้วยนะครับ สวัสดีครับ